And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มีการอัปเดตเวอร์ชันย่อย สี่จุดสองจุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวอัปเดตเสร็จปุ๊บเนี่ยเข้าเกมไปก็จะมีแจกฟรีคนละ หนึ่ง กระปุกนะครับ ก็คือ Chance Deal เอาไปเปิดแพ็คใหม่ โดยที่ตอนนี้ณตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นแพ็คไหนนะครับ ณตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งโดยประมาณนะครับผมซึ่งผมก็นั่งรอข่าวอย่างเป็นทางการเพิ่มเติมนอกเหนือจากสิ่งที่พูดไปในคลิปเมื่อวานนี้นะครับผมแต่ณเวลานี้นะครับผมถ้าเป็นเรื่องที่เป็นทางการเนี่ยยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่สิ่งที่ไม่เป็นทางการนะครับผมมันมีข้อมูลที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะก่อนที่เกมเปิดหรือจะมีข่าวอื่นที่เป็นทางการพาทุกคนไปดูสิ่งที่ไม่เป็นทางการแต่น่าสนใจก่อนแล้วกันนะครับเอาเรื่องแรกก่อนนะครับกิจกรรมวันนี้เนี่ยก็มีข่าวลือข่าวเรื่อง <laughs> เสียงลือเสียงแล้วอ้างว่าจะมีกิจกรรมตรุษจีนนะครับหรือว่า Lunar New Year Campaign มานะครับผมซึ่งอันนี้เป็นภาพในภาค PES นะไม่ใช่ภาพภาคปัจจุบันนะอันนี้คือกิจกรรมตรุษจีนในช่วง PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะมีทองลดราคา มี login bonus แจก epic เอ้ยแจกไอคอนเลยนะ login นะฮะแจกฟานเบคเกอร์บาวเออร์อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็เอาเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องกิจกรรมวันนี้นะครับผมก็มีข่าวลือว่าเอ้ยคาดการณ์กันว่าจะมีกิจกรรมตรุษจีนหรือว่า Lunar New Year Campaign หรือเปล่านะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนด้วยนะครับภาพนี้เป็นภาพในภาค PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นกิจกรรมตรุษจีนในตอนนั้นนะฮะก็จะมี login นะครับผมเอ่อได้รับ eFootball Point แล้วก็ Iconic Moment ด้วยนะผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นเนี่ยไอที่ login เนี่ยมันจะแบบการันตีได้เลยหรือว่าไปสุ่มเหมือนกันผมไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วนานมากนะครับแล้วก็มี Iconic Moment ใหม่ของเอโต้ด้วยนะครับมีทองลดราคานะครับอันนี้เป็นภาพในภาค PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมแต่สิ่งที่ผ่านมาในในอดีตไม่ได้เหมือนเขาไม่ได้หมายความว่าจะเหมือนกับในปัจจุบันนะครับถ้าดูช่วงเวลาของตรุษจีนในปีนี้เนี่ยก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับบางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหอีกตั้งหลายวันเลยนะวันนี้วันที่ สิบหก เท่านั้นเองนะครับผมกิจกรรมตรุษจีนอาจจะยังไม่มาในวันนี้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราย้อนไปดูใน Festive Season Campaign ที่มันเพิ่งหมดไปเนี่ยมันก็มี period มีช่วงเวลาของมันยาวนานเหมือนกันนะครับผมประมาณสัก สาม สัปดาห์นะสามสัปดาห์นะครับผมก็หมายความว่าถ้าเกิดกิจกรรมตรุษจีนมาเนี่ยก็อาจจะลากยาวสามประมาณ สาม สัปดาห์เป็นอย่างน้อยเหมือนกันนะครับอาจจะเริ่มตั้งแต่พฤหัสนี้เลยหรือไม่นะครับอันนี้เป็นภาพใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับอาจจะไม่ได้มี login แบบนี้อาจจะไม่ได้มีทองลดราคาต่อเนื่องนะครับเพราะว่าทองลดราคาเพิ่งจะหมดเวลาไปวันนี้นี่เองนะก็คงไม่ได้มีต่อเนื่องแบบนั้นละมั้งนะครับกิจกรรมใหม่นะครับผมเอาเป็นว่าไอกิจกรรมเนี่ยผมว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงทุกคนก็ได้รู้กันนะครับผมเนาะว่ามีกิจกรรมอะไรนะครับผมเอาข่าวรอข่าวที่เป็นทางการแล้วกันนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยสิ่งที่ผมตื่นเต้นก็คือเรื่องของมี ข้อมูลออกมาว่าเฮ้ยมีการทำ cross platform แล้วเว้ย cross platform จริงๆไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับผมถ้าย้อนไปตั้งแต่อัปเดตเป็น eFootball สองพันยี่สิบสอง ก็มีแผนว่าจะทำ cross platform ตั้งนานแล้วนะครับ cross platform ก็คือการเล่นข้ามแพลตฟอร์มนะครับเช่น mobile เจอ Xbox Xbox เจอ พี ซี พี ซี เจอ Steam เอ้ย พี ซี เจอ Console นะครับแพลตฟอร์มตอนนี้มันจะมีหลักๆสี่แพลตฟอร์มเนาะก็คือ Steam ขวามือสุดนะครับก็คือ พี ซี นะครับของเรา mobile นะครับผม Android กับ iOS นะแล้วก็สีเขียวนี่ก็จะเป็น Xbox นะครับส่วนซ้ายก็จะเป็น Console PlayStation ถ้าย้อนกลับไปช่วงแรกๆที่อัปเดตจากซีรีส์ PES เป็นซีรีส์ eFootball เนี่ยครับมันก็จะมีแผนออกมาของทางพี่โคอยู่แล้วนะครับว่าจะทำ cross platform นะครับผมแต่เนื่องด้วยปัญหาอาจจะเกิดบั๊กเกิดอะไรต่างๆนานาในเรื่องอื่นเนี่ยก็อาจจะมีการขยับ priority ไปทำเรื่องอื่นก่อนนะครับผมทำให้เรื่อง cross platform ก็จะเงียบๆไปนะครับในช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีการเกริ่นๆบอกว่าถ้าเกิดมีการ cross platform จริงๆเนี่ยในช่วงเริ่มต้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เอา mobile ไปเกี่ยวข้องนะครับก็คืออาจจะเอาแพลตฟอร์มที่ใกล้เคียงกันนะครับอย่างเช่น PlayStation กับ Xbox นะครับมา cross กันก่อนนะครับเพราะปัจจุบันนี้ทั้งสี่แพลตฟอร์มเนี่ยยังไม่สามารถเล่นเจอกันได้นะถ้าเป็น mobile เนี่ยด้วยศักยภาพทางด้านมือถือซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นรองทั้งสามแพลตฟอร์มใช่ไหมนะครับแต่ถ้าเป็น PlayStation นะครับผมหรือว่า Steam ไอ้ พี ซี นะครับแล้วก็ Xbox มันจะใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นได้ข่าวว่าจะทำเอาคอนโซลมาใส่เอ่อมามา cross กันก่อนนะครับผมก็คือ PlayStation กับ Xbox หรือผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ PlayStation ไฟว์ กับ PlayStation โฟร์ Play Play โฟร์ กับ Play ไฟว์ อะครับใครเล่นอยู่เนี่ย cross platform กันได้ยังก็น่าจะยังเหมือนกันนะเอาเขาน่าจะเริ่มจากการที่เอาแพลตฟอร์มใกล้เคียงกันมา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 เริ่มต้นก่อนนะครับส่วน mobile ของเราเนี่ยน่าจะน่าจะหลังจากนั้นเลยนะครับในช่วงนั้นนะที่มีข่าวนะครับแต่ว่าล่าสุดวันนี้เนี่ยก็มีการอัปเดตเวอร์ชันย่อย สี่จุดสองจุดหนึ่ง นะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีข้อมูลที่เป็นทางการออกจากพี่โคมานะครับแต่ก็มีข้อมูลภาพหลุดออกมานะครับผมจากบรรดา user ที่ใช้เวอร์ชัน Xbox นะครับมันได้มีการอัปเดตนะครับแล้วก็เพิ่มเมนูเข้าไปในการตั้งค่าว่าเอ้ยมันเหมือนเป็นเมนูตั้งค่าว่าเอาไว้เจอกับ mobile หรือเปล่านี่คือเมนูดังกล่าวนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นเมนูใน Xbox นะเหมือนเป็นการตั้งค่าแล้วก็มีเมนูเพิ่มเข้ามาว่าเฮ้ยคุณจะตั้งค่ากับเอ่อเล่นแบบไหนอันนี้ single player อันนี้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับเหมือนเป็นภาษาอะไรวะตุรกีป่ะไม่แน่ใจนะแล้วก็จะมีเมนูหนึ่งนะครับที่เขาแดงๆไว้เนี่ยไอช่องตัวหนังสือสีแดงตรงนี้ที่วงไว้เนี่ยมันแปลว่า Xbox Cross Platform Multiplayer คือเหมือนเป็นเมนูตั้งค่าให้ Xbox เนี่ยไปไปเล่นกับแพลตฟอร์มอื่นได้ของ eFootball นะครับพอกดเข้าไปนะฮะดูเหมือนว่าจะเป็นหน้านี้นะครับก็คือการตั้งค่า mobile บวก Xbox เฮ้ยเห็นภาพแบบนี้นี่คือตื่นเต้นเลยนะหลายคนตื่นเต้นเลยนะเฮ้ย mobile จะไป cross กับ Xbox ก่อนเลยครับทำไมไม่เอาคอนโซลกับ Xbox หรือว่า พี ซี Steam กับ Xbox ก่อนหรือเปล่าหรือยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยๆพูดกันนะกันคือไอ้ตัวที่เป็นภาษาญี่ปุ่นตรงนี้นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเนี่ยครับมันก็คือตัวเลือกนะครับหรือแปลว่า choice หรือตัวเลือกนะครับตัวเลือกที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าเกิดใครเล่น แพลตฟอร์มอื่นด้วยที่เป็น พี ซี Console นะครับหรือ Xbox ก็ตามเนี่ยไอตัวรูปร่างแบบนี้มันก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับการตั้งโปรไฟล์ของเรานะครับว่าโปรไฟล์ที่หนึ่งสมมุติว่าเรามีเพื่อนหลายคนเนี่ยโปรไฟล์ที่หนึ่งตั้งค่าจอยแบบไหนโปรไฟล์ที่สองตั้งค่าหน้าจอยกดปุ่มกดแบบไหนอะไรเงี้ยเหมือนเป็นโปรไฟล์สร้างไว้นะครับผมผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกันก็คือว่ามันจะเป็นตัวเลือกของเราในการตั้งค่านะครับผมว่าถ้าจะ cross platform เนี่ยมันจะตั้งค่าว่าแบบอะไรบ้างนะครับก็ไม่ได้มีภาพอื่นเพิ่มเติมนะครับว่าถ้ากดเข้าไปข้างในเนี่ยจะมีตัวเลือกอะไรบ้างนะครับผมเข้าใจว่าตอนนี้เกมปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับแล้วก็ได้มีการอัพ patch เข้ามาใน Xbox ใช่ไหมแล้วก็กดเข้าไปดูแบบออฟไลน์นะครับผมมันก็เลยเข้าไปลึกไม่ได้นะครับผมอย่างไรก็ตามครับเราก็อย่าเพิ่งไปตื่นเต้นอะไรมากนะครับว่าเฮ้ยมันจะมี cross platform วันนี้เลยหรือเปล่าหรืออย่างไรนะครับเอออีกภาพหนึ่งนะครับก็จะมีคอนโซลด้วยนะเนี่ยเหมือนไม่ใช่แค่ใน Xbox นะครับที่มีเมนูนี้เกิดขึ้นนะครับในคอนโซลก็มีเหมือนกันคอนโซลออันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันเอาไว้ตั้งค่าทำอะไรบ้างนะครับผมแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันมี keyword มันมีนัยยะที่เกี่ยวข้องกับการ cross platform นะครับหมายความว่าเฮ้ยก็มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับการ cross platform ในรอบนี้นะครับผมหลังจากที่เงียบหายไปนานนะครับอย่างไรก็ตามก็ย้อนมาสิ่งที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเกิดจะมีการ cross platform จริงๆเนี่ยโดยส่วนตัวผมเองนะครับผมคิดว่าอาจจะยังไม่ใช่วันนี้หรอกนะครับหนึ่งสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราเห็นแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเพียงแค่การการกำหนดโครงสร้างของเมนูฟังก์ชันต่างๆไว้นะครับแต่ว่ายังไม่สามารถใช้งานได้อะไรในในในขณะนี้นะครับก็เหมือนกับเมนูบางเมนูที่เราเคยเห็นใน eFootball นั่นแหละถ้าเอาให้เห็นภาพก็เหมือนกับไอไอตัวนักเตะ unavailable list เนี่ยนักเตะที่ไม่ไม่ไม่ไปต่อได้เนี่ยนะมันก็ยังไม่สามารถที่จะขายได้ในช่วงแรกนะครับเนาะก็เหมือนเป็นการตั้งโครงไว้ผมคิดว่าแบบนั้นอันนี้ส่วนตัวนะครับและโดยปกติแล้วนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับเวลาถ้าเกิดมีการเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ๆฟังก์ชันใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่อง cross platform เนี่ยเป็นเป็นจุดขายของทางพี่โคเลยนะถ้าเกิดเขาจะเปิดตัว cross platform จริงๆอะครับผมมันไม่ได้เงียบแบบนี้นะครับเขาจะต้องมีการเออกระเลิกหน่อยนะฮะต้องมีการโปรโมทหน่อยนะครับว่าเออเดี๋ยวเราจะมีการ cross platform แล้วเหมือนกับตอนที่เราได้ไปดู stream นะครับของทาง eFootball เนี่ยก็ไอตอนที่เอเดนอาซามามีการ stream เปิดตัวเนาะเออมีการทำ พี อาร์ เปิดตัวนะครับอันนั้นก็เรื่องนึงแล้วนะตอนที่เอ่อ cross กับ featuring กับกัปตันซึบาสะนะแต่อันนี้คุณคิดดูอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าโคนามิทำได้นะครับผมมันก็จะเป็นการสั่นสะเทือนวงการของ eFootball เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาคงไม่นิ่งดูดายที่จะไม่โปรโมทแน่นอนนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับภาพที่มันออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นการแบบตั้งโครงไว้เหมือนกับที่เราเราเข้าไปดูในแอป Database มีการ์ดนักเตะออกมาเป็นโครงสร้างนะฮะแต่ว่ายังไม่มีการ์ดจริงๆนะก็ทำเป็นโครงสร้างไว้ก่อนนะครับการที่จะพัฒนาอะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบตุ้มเดียวได้นะมันอาจจะเมนูหลุดออกมาโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ไม่รู้หรืออาจจะเป็นช่วง test หรือเปล่านะครับอันนี้ต้องต้องรอข่าวทางทางพี่โคอีกทีหนึ่งนะครับหรืออาจจะเป็นแค่การ query เมนูผิดแล้วอาจจะหลุด หรือเปล่าหรือยังไง ผมอาจจะวนภาพไปมานิดนึงนะครับ เพราะว่าภาพประกอบที่แท้จริงเนี่ยมันยังไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้นจริงนะครับผมโดยส่วนตัวนะครับถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยผมว่าหลายคนคงคิดนะครับว่าไอ้แบบนี้เนี่ย mobile เราจะเสียเปรียบหรือเปล่านะครับ mobile เราจะไปเล่นกับแพลตฟอร์มอื่นที่เขามีจอยสติ๊กเนี่ยเราจะเสียเปรียบหรือเปล่านะครับในอนาคตนะถ้าเกิดแพลต cross กันจริงๆนะครับผมคือมันจะต้องไปดูไปดูเรื่องหนึ่งนะที่มันมาล้อตามกันนะครับก็คือการการเปิดตัวการปรับประสิทธิภาพให้ mobile เนี่ยสามารถใช้จอยสติ๊กได้อะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะในช่วงอัปเดต eFootball สองพันยี่สิบสอง มันก็จะมีแผนนี้เหมือนกันนะครับที่ควบคู่ไปกับการ cross platform นะฮะก็คือใช้จอยสติ๊กไปด้วยได้นะสำหรับ mobile นะครับแต่ณวันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะใช้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะใครที่ใช้ได้อยู่เนี่ยอาจจะไปซื้อจอยสติ๊กแบบใช้ mobile มามันก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นจังหวะที่ต้องแบบ touch screen แบบปัดอะแบบฟรีคิกลูกเตะมุมคุณก็ต้องลากหน้าจออยู่ดีนะครับสิ่งที่ทางพี่โคเขาตั้งใจอยากทำผมเข้าใจว่าคือจะใช้จอยสติ๊กแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับ mobile นะครับเนาะอันนั้นก็เงียบไปนะครับผมถ้าเรามองในมุมว่าเออ mobile จะเสียเปรียบเนี่ยก็คงต้องดูว่าไอตอนนั้นอะจอยสติ๊กจะมาหรือยังนะครับจะสามารถใช้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยังนะครับแต่ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแต่ว่าก็ต้องอยู่ภายใต้ความยุติธรรมนะครับอยู่ภายใต้ความเสถียรด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไป cross กันแล้วพากัน lag พากันเจอปัญหาใหญ่เลยนั่นแหละคือคือปัญหาหลักที่อาจจะค่อยๆขยับแบบเลื่อนแผนออกมานะครับว่าทำไมมันช้าอย่างนี้สำหรับเรื่องนี้นะฮะมันเป็นเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องใหญ่ด้วยนะครับอาจจะทำยากพอสมควรเลยนะครับโอเคครับเอาเป็นว่าเรื่องที่ผมพูดในคลิปนี้เรื่องนี้นะครับผมมันเป็นข้อมูลที่ยังไม่เป็นทางการบวกกับการวิเคราะห์ของผมจากข้อมูลย้อนหลังด้วยนะครับผมก็อย่าเพิ่งไปตระหนกตกตื่นนะครับว่าอาจจะมาแล้วจะมาแล้วนะครับผมคงยังไม่มาเร็วๆนี้แต่ถ้าเกิดมีเซอร์ไพรส์ปุ๊บไว้เกมเปิดมาว่าปุ๊บอันนั้นอีกเรื่องนึงนะอันนี้คือแบบเราคาดการณ์ตามความน่าจะเป็นนะครับทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเรื่องอื่นที่น่าสนใจนะครับหรืออันอะไรที่เป็นทางการก่อนเกมเปิดเดี๋ยวเราเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรที่ตกหล่นไปต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ